สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ คณะกรรมการโรงเจเม่งหยีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีจัดพิธีอัญเชิญตะเกียงเทพยดาฟ้าดินขึ้นสู่เสามังกรเป็นการประกาศวันถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะโดยมีคณะกรรมการโรงเจบ้วนเฮงเจตัววัดเขตนาบุญญารามคณะกรรมการสี่ศาลเจ้าในจังหวัดจันทบุรีและเหล่าเจอิ้วร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อช่วงสายของวันนี้ที่โรงเจเม่งหยีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีนายชัยพรกิจตระกูลรัตน์ประธานโรงเจเม่งหยีเจตัวพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ร่วมกันประกอบพิธีอัญเชิญตะเกียงเทพยดาฟ้าดินขึ้นสู่เสามังกรเป็นการประกาศวันถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของโรงเจเม่งหยีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีโดยมีคณะกรรมการโรงเจบ้วนเฮงเจตัววัดเขตนาบุญญารามนำโดยนายสมชายวัฒนาสิริวัฒน์ประธานคณะกรรมการและคณะกรรมการสี่ศาลเจ้าในจังหวัดจันทบุรีทั้งศาลเจ้าที่ตลาดล่างศาลเจ้าตัวเล่าเอียะศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมและศาลเจ้าพ่อสบาบรวมถึงเจอิวเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับในเรื่องของการทำพิธีอัญเชิญตะเกียงเทพยดาฟ้าดินขึ้นสู่เสามังกรก่อนเทศกาลถือศีลกินเจในทุกๆปีถือว่าเป็นการประกาศวันถือศีลกินเจของสถานที่นั้นๆซึ่งเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถือเป็นปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของโรงเจปุ้นแห่งเจตัววัดเขตนาบุญยารามและเป็นปีที่ ยี่สิบเก้า ของโรงเจเม่งหยีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีในส่วนวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสอง นาฬิกาจะเป็นวันอัญเชิญท่านกิ่วอ้วงฮุกโจหรือการรับเจ้าณศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมข้างวัดโบสถ์เมืองจันทบุรีโดยขบวนจะเริ่มตั้งแต่โรงเจบ้วนแห่งเจตัววัดเขตนาบุญยารามมายังโรงเจเม่งหยีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีก่อนจะผ่านตลาดและมุ่งหน้าไปยังศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมทั้งนี้คณะกรรมการโรงเจเม่งหยีเจตัวและคณะกรรมการโรงเจบุญเฮงเจตัวจึงขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีและนักท่องเที่ยวประชาชนทั่วไปร่วมเทศกาลถือศีลกินเจปลอดสารพิษจังหวัดจันทบุรีในระหว่างวันที่ สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีบ้วนเฮงเจตัว ยี่สิบเก้า ปีเม่งหยีเจตัวเทศกาลถือศีลกินเจผักปลอดสารพิษจังหวัดจันทบุรีหนึ่งมื้อกินเจหมื่นชีวิตรอดตายค่ะ